คุณเคยคิดไหมว่าในโลก Minecraft zombie ที่ใส่เสื้อผ้าเหมือนผู้เล่น พังประตูได้ ติดเชื้อชาวบ้าน เผาไหม้ตอนกลางวัน คำถามคือก่อนที่จะเป็น zombie พวกมันคืออะไร zombie คือ monster ที่เหมือนคนเกินไป ถ้าคุณสังเกตดีๆ zombie ไม่เหมือน monster ตัวอื่นเลย มันเดินสองขาเหมือนผู้เล่น ใส่เกราะได้ ใช้ดาบได้ drop item มนุษย์ นี่ไม่ใช่พฤติกรรมของสัตว์ แต่มันคือพฤติกรรมของมนุษย์ คำถามคือ ถ้ามันไม่ใช่คน แล้วมันเป็นอะไร zombie เคยเป็นผู้เล่นหรือเปล่า มีทฤษฎีหนึ่งที่แฟน Minecraft คุยกันมานานมาก zombie คือผู้เล่นรุ่นก่อน ลองคิดดูนะ โลก Minecraft ไม่มี เอ็น พี ซี มนุษย์แบบเราเลย มีแค่สตีฟและอเล็กกับ zombie เหมือนกับว่ามนุษย์เคยมีอยู่แต่หายไปหมด เหลือแค่ซากที่ยังเดินได้ zombie ไม่สร้างบ้าน ไม่ขุดแร่ ไม่ craft ของ มันแค่เดินกลับไปยังที่ที่คุ้นเคย หลักฐานจาก zombie ชาวบ้าน หนึ่งในหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด zombie villager ชาวบ้านที่ถูกกัดจะค่อยๆเปลี่ยนเป็น zombie แต่ที่น่าสนใจคือมันรักษาได้ ถ้าคุณโยน Potion of Weakness แล้วให้อาหาร Golden Apple ชาวบ้านจะกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แปลว่าอะไร แปลว่าการเป็น zombie ใน Minecraft ไม่ใช่คำสาปถาวร แต่มันคือการติดเชื้อ ทำไม zombie ถึงกลัวแดด คำถามนี้สำคัญมาก zombie ใน Minecraft เผาไหม้จากแสงแดด แต่ monster บางตัวไม่เป็น เช่น Creeper หรือ Spider นี่บอกอะไร แสงแดดคือสิ่งที่มนุษย์ควรอยู่ได้ แต่ zombie อยู่ไม่ได้ เหมือนกับร่างกายที่ไม่ใช่ร่างเดิมอีกต่อไป มันคือร่างที่ผิดธรรมชาติ ถูกบิดเบียน zombie จำอะไรได้บ้าง zombie เดินเข้าหาผู้เล่น รวมกลุ่ม เรียกพวกเมื่อโจมตี เหมือนมันรู้ว่าคุณคืออะไร เหมือนมันจำบางอย่างได้ แต่ไม่เข้าใจอีกแล้ว บางทีมันไม่ได้อยากฆ่า แต่มันแค่ทำตามสัญชาตญาณที่เหลืออยู่ แล้วใครเป็นต้นเหตุ นี่คือจุดที่มืดที่สุดของเรื่องนี้ ใครเป็นคนเริ่มโลกนี้ เวทมนต์ การทดลอง Nether หรือมนุษย์เอง มีคนตั้งทฤษฎีว่าการเล่นแร่แปรธาตุ potion และการทดลองพลังชีวิตอาจเป็นต้นเหตุ มนุษย์พยายามควบคุมชีวิต แต่ผลลัพธ์คือโลกที่พังพินาศ zombie คือคำเตือน ไม่ใช่ monster ถ้ามองลึกๆ zombie ไม่ใช่ศัตรู มันคือผลลัพธ์ของความผิดพลาด ร่องรอยของอดีต โลกนี้เคยล่มสลายมาแล้ว และคุณคือทางเดียวที่ยังมีทางเลือก ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณมอง zombie เปลี่ยนไป ฝากกดไลค์ กดติดตาม และเจอกันคลิปหน้า